สวัสดีครับทุกคนผม JC จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้จะมารีวิวหนังเก่านิดนึงนะครับคำว่าเก่านิดนึงของผมคือปี 1993 นะครับ <laughs> สมัยแบบผมแบบเพิ่งลืมตาดูโลก ได้ไม่นานนะครับ หรือว่า หลายๆคนที่ดูช่องเราอยู่คือยังไม่เกิดด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าผมได้ยินหนังเรื่องนี้ได้ยินชื่อหนังเรื่องนี้มาสักพักแล้ว แล้วก็หลายๆคนที่ เด็กยุค 90 ยุค 2000 เงี้ยเขาจะรู้จักถ้าเขาดูหนังเก่านะครับ เป็นหนัง ที่จริงๆก็ขึ้นชื่อเรื่องนึงเลยนะครับของ Bill Murray นะในชื่อเรื่องนี้ครับผม Groundhog Day หนังสุดคลาสสิกนะครับจากยุค 90 นะ เป็นหนังที่เหมือนเป็นยุคบุกเบิกของ หนังสไตล์นี้นะครับ คือหนังสไตล์ Time Loop นะครับ Time Loop คืออะไรก็คืออารมณ์แบบเวียนว่ายตายเกิดอะแบบจบวันแล้วก็ตื่นมาที่เดิม จบวันแล้วก็อยู่เดิมมาที่เดิม ไม่ว่านอนหลับไม่ว่าตายหรือว่าอะไรก็นะครับเขาก็จะเกิดเขาก็จะโผล่มาวันเดิมนะ เรื่องราวก็จะเล่าถึงตัวละครหลักของเรานะครับของ Bill Murray เนี่ยในเรื่องที่ชื่อว่าฟิลนะครับฟิลเนี่ย ก็เป็น reporter นะครับเป็นนักข่าวนะแล้วก็วันหนึ่งเขาก็ได้เนี่ยเขาก็ไปทำภารกิจนะครับไปออกงานที่นอกเมืองนะครับแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยเขาก็จะมีงานชื่อ Groundhog Day นะครับก็เหมือนจะเอาไอตัว Groundhog เนี่ยตัว Groundhog มันจะเป็นเหมือนตัว มันเป็นสัตว์ประเภทฟันแทะครับคล้ายๆกับหนูอ่ะแต่มันตัวใหญ่ๆนะครับ ก็จะเอาตัวเนี้ยมาเหมือนทำนายว่า winter จะหมดตอนไหนประมาณนั้นนะซึ่ง ถ้าเทียบกับที่ไทยเราอารมณ์เหมือนแห่นางแมวไหมแห่นางแมวคือขอฝนใช่ไหมอันนี้เหมือนกับแบบว่าทำนายว่า winter จะหมดตอนไหนนะซึ่งฟิลเนี่ยก็แบบ เป็นนักข่าวที่แบบอีโก้พอสมควรแล้วคิดว่าแบบว่าตัวเอง talented ตัวเองแบบมีความสามารถตัวเองโด่งดังประมาณนั้นนะ
Don't you worry about cholesterol?
ก็ใช้ชีวิตปกตินะครับไปรายงานข่าวเสร็จก็เย็นนั้นก็วันหมดวันนั้นก็จะกลับเมืองนะครับจะกลับ บ้านตัวเองแต่ว่าติดพายุฝน แล้วก็เลยต้องกลับมาโรงแรมนะครับหลังจากนั้นพอนอนไปตื่นขึ้นมาเอ้า ตื่นขึ้นมาเป็นวันเดิมนะครับ Second of February นะครับวันที่2กุมภาพันธ์ก็จะเป็นวัน Groundhog Day เหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ตามหนังวนลูปครับคือ ค่อยๆเดินไปดูกันว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะวันนี้ทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ให้มันเหมือนเดิมเลยนะครับหลับไปตื่นมาเอ้าวันเดิมอีกนะครับหลังจากนั้นก็จะเริ่มแผลงขึ้นเรื่อยๆคือลองดูซิว่าถ้าทำอย่างนี้จะเป็นยังไงนะครับ มีแบบไปขโมยของไปนู่นนี่นั่นโดนตำรวจไล่ตำรวจจับเข้าคุกก็มีไปขับรถใช่ไหมแล้วพอตำรวจจับเข้าคุกปุ๊บนอนหลับในคุกตื่นมาเอ้าตื่นมาบนเตียงนอนที่โรงแรมที่เดิมว่ะนะครับอะไรเงี้ยคือเขาก็เลยรู้ว่าอ๋อฉันติดอยู่ในลูปแล้วนะครับก็หนังก็จะประมาณนั้นตอนแรกๆมันก็จะมีความ เหมือนเล่าเรื่องไปแล้วก็มีแบบความแบบมุกตลกอะไรประมาณนั้นใช่ไหมความแฟนตาซีของมันแต่หลังๆก็จะเริ่ม เข้าสู่โหมดแบบจริงจังนะครับคือแรกๆโหมดเล่นๆน่ะแบบลองดูว่าตายแล้วจะ แบบขับรถตกลงมาตายแล้วจะตื่นมาไหมก็ตื่นมาเหมือนเดิม
What did you do today?
นะครับทำอะไรก็ตามสุดท้ายก็ตื่นมาเหมือนเดิม ลองจีบสาว ลองคุยกับคนนู้นลองทำอย่างนั้น ลองทำตัวไม่ดี ลองทำตัวดี ก็ตื่นมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เริ่มเข้าสู่โหมดจริงจังก็คือเริ่มคุยกับนางเอก นางเอกก็คือตัวของริต้านะครับ ซึ่งริต้าเนี่ย ก็ไม่ได้ชอบฟิลง่ายๆนะฟิลต้องทำการบ้านหนักมาก คือ รู้เยอะเกินก็ไม่ได้นะ คือจริงๆจะรู้ทุกอย่างก็ไม่ได้ มันดูแบบ fake เกิน สุดท้ายก็ฟิลก็ใช้ความดีเอาชนะนะครับ แบบ เอาชนะใจทุกอย่าง แล้วก็สุดท้าย ก็ได้ตื่นขึ้นมาวันใหม่กับริต้านะครับ อันนี้ผมข้ามเร็วมาก <laughs> หนังทั้งเรื่องคือใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง40นาทีนะแต่ผมแบบ ข้ามเร็วมาก แต่เอาง่ายๆมากคือสุดท้ายแล้วเนี่ยหนังมันจบแบบ happy ending ครับ คือ ฟิลเนี่ยสามารถทำลาย loop ได้ นะครับ ก็ มันก็จะเป็นเทรนด์ของหนังสมัยนั้นไหมหนังแบบสมัยแบบ 90 ที่ ถ้าจบ happy ending มันจะให้อะไรกับคนดูมากกว่า แล้วมันก็ให้อะไรหลายอย่างนะรู้สึกว่าเราต้องทำดีกับคนรอบข้าง ถ้าเราทำดีกับคนรอบข้างแล้ว คือสุดท้ายมันไม่สำเร็จแต่อย่างน้อยมันก็ได้รู้สึกดีอะไรประมาณนั้น แล้วเนี่ยเป็นรางวัลตอบแทนของคนทำดีนะครับ ก็คือได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็ตื่นขึ้นมากับคนรัก แล้วก็ได้ใช้ชีวิตต่อไปประมาณนั้นนะครับ ผมคิดว่า เป็นหนังที่ดีนะเป็นหนังที่ feel good มากนะครับหลายๆอย่างเนี่ย มันจะมีความ predictable ก็คือแบบเดาได้ว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าแน่นอนอยู่แล้วนี่ เรา ดูหนังมาเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเรื่องใช่ไหมครับ หนังที่เป็นวนลูปอย่างเงี้ยดูมาไม่ต่ำกว่า10เรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆเรื่องผมคิดว่าเขาก็เอาแรงบันดาลใจมาจากเรื่องนี้นะครับ คือ ผมไปอยู่ไหนมาไม่รู้ผมไม่เคยดูเรื่องนี้เลยนะ ครับแล้วก็
What are you looking for, Phil? A date for the weekend?
หนังวนลูปในความทรงจำของผมอะที่แบบ จำได้ชัดๆเลยเนี่ยคือ
Believe it or not, I studied 19th century French poetry.
น่าจะ หนังของทอมครูซกับเอมิลี่บลันต์อะที่มันสู้กับเอเลี่ยนนะครับ น่าจะ Edge of Tomorrow มั้ง
I studied 19th century French poetry.
คือนั่นน่ะคือแบบ อยู่ในความทรงจำเลยนะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นน่ะมันก็แบบโอเค มันก็คล้ายๆกับเราดู Copycat มันดูกับหนังแบบที่ก๊อปก๊อปก๊อปกันมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า Groundhog Day เนี่ย คือแน่นอน <laughs> หนังแบบ
Listening to world peace.
หนังตั้งแต่ปี 1993 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
Do.
มันไม่ได้ก๊อปใครมานะครับ ต้องบอกว่าเป็นหนังที่ได้รางวัลเยอะมากนะครับ ได้รางวัลแบบ American Comedy Award ได้รางวัล BAFTA นู่นนี่นั่นนะครับ คือรางวัลเยอะมาก แล้วมันเป็นหนังที่ดีแล้วก็ควรค่าแก่การดูนะครับ นักแสดงหลายๆคนตอนนี้ก็ยังมีผลงานต่างๆนานาไม่นับพวกที่แบบอายุเยอะแล้วนะ อายุเยอะแล้วแล้วผ่านมา 20-30 ปีบางทีเขาก็ไม่อยู่กับเราแล้วนะครับ แต่ว่าหลายๆคนอย่างเงี้ยอย่างตัวของคริสเอลเลียตเองนะครับที่แสดงเป็น ผู้ช่วยใช่ไหมคนแบบตากล้องเงี้ยแลรี่ก็มีผลงานตลอดนะครับริต้าเองนะครับ แล้วก็แน่นอน บิลเมเร่เนี่ย คือแน่นอนว่าเขาแบบโด่งดังจาก Ghostbuster ใช่ไหมครับ แต่ผลงานหลังๆเขาอ่ะก็มีเยอะนะ แล้วผมชอบตรงที่ว่าเขาก็ไม่ต้องแบบเป็นแบบพระเอกตลอดบางทีก็เอามาแบบตัวร้ายบางทีก็มาเป็น cameo บางทีเป็นอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่า เขาก็มีผลงานที่หลากหลายนะครับไอ้ที่แบบฮาๆคือตอนแบบใน Zombieland ไม่แน่ใจหลายๆคนได้ดูไหม Zombieland ที่แสดงเป็นตัวเองเป็น Bill Murray แล้วก็แบบแกล้งว่าตัวเองเป็นซอมบี้แล้วโดนฆ่าจริงๆคือแม่งอย่างฮาเลยนะครับ หลังๆเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่คิดถึง Bill Murray นะครับ ก็น่าจะเป็นพวกตระกูล Ghostbusters นะครับ น่าจะเป็นอะไรที่เราได้เห็นเขาแล้วเราชินกับเขามากที่สุดแล้วนะครับ หรือจริงๆใน Ant-Man เงี้ยก็ไอ้ภาคล่าสุดนะ ภาคที่ผมด่ายับเนี่ย Quantumania เนี่ยเขาก็โผล่มาเหมือนกันนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เป็นนักแสดงคนหนึ่งที่ทรงคุณค่านะครับอ๋อผมรีวิว Asteroid City ไปด้วยใช่ไหมก็เขาก็อยู่ในเรื่องนั้นเหมือนกันนะครับก็ผลงานก็มีมาเรื่อยๆนะ พอ เหมือนกับพอเราเห็นนักแสดงที่เราชินภาพว่าเขานักแสดงแบบอาวุโสเงี้ยแต่เราไปดูหนังสมัยก่อนแบบ 30-40 ปีที่แล้วเงี้ย เวลาเขามีผลงานเขามาแล้วรู้สึกว่าเอ้ย ตอนหนุ่มเขาก็แบบว่า หนุ่มแล้วเขาก็ดูดีนะอะไรเงี้ยนะครับแต่จริงๆคนที่ผมคิดว่าอันนี้ขอนอกเรื่องนะ แบบนักแสดงที่แบบมีอายุเยอะแล้วรู้สึกว่ายังเหมือนเดิมเลยอะคืออดัมแซนเลอร์แม่งเหมือนเดิมเปี๊ยบ นะครับนักแสดง comedy อะไรเงี้ยคือ ไม่นับแบบพอลรัดใช่ไหมพอลรัดนี่เขาแบบเป็นแวมไพร์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าแบบอดัมแซนเลอร์เนี่ยแม่งเหมือนเดิมเปี๊ยบเลยนะครับบิลเมอร์เรย์เนี่ยพอมาดูเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ย ตอนหนุ่มๆตอนนี้เขาก็แบบมีเสน่ห์นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นการมาคุยถึงหนังเก่านะนานๆทีก็ ดูหนังเก่าบ้างนะครับตัดอารมณ์ช่วงนี้ดูแบบ ดูหนังนอกกระแสบ้างหนังตามกระแสบ้างนะครับลอง ตัดเลี่ยนบ้างนะครับมาดูหนังจากปี 1993 นะครับเรื่องนี้เลยนะ Groundhog Day ครับผม
Say a prayer and drink to world peace.
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์เพื่อ support ช่อง Movie Wanderer ค่ะ